ปิดตัวแล้ว vivo X60T Pro Plus ใช้ชิป Snapdragon 888 ให้จอ AMOLED 120Hz กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 55 วัตต์ เปิดตัวแล้ว vivo X60T Pro Plus ใช้ชิป Snapdragon 888 ให้จอ AMOLED 120Hz กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 55 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ X Series ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยใช้ชื่อว่า vivo X60T Pro Plus ครับ สมาร์ทโฟนรุ่น vivo X60T Pro Plus มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขอบโค้ง ขนาด 6.56 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus มีค่าความสว่างสูงสุดระดับ 1,300 นิต พร้อมค่า refresh rate ระดับ 120 Hz รองรับการแสดงผลระดับ HDR10 Plus ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 ตัวท็อปรุ่นล่าสุด ให้แรมมาแบบ LPDDR5 จัดเต็มที่ 12 GB พร้อม Extended RAM ขนาด 3 GB ส่วนรอมให้มาแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB ครับบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Origin OS 1.0 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Samsung GN1 ค่ารูรับแสง f 1.57 พร้อมกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 598 มีมุมมองในการรับภาพกว้าง 114.5 องศา กล้อง Periscope ความละเอียด 18 ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical Zoom 5 เท่า และกล้อง Portrait ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลสำหรับถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 55 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น vivo X60T Pro Plus มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม8 GB รอม 118 GB ราคาอยู่ที่ 4,999 หยวน หรือประมาณ 24,700 บาท และรุ่นแรม 12 GB รอม 256 GB มีราคาอยู่ที่ 5,999 หยวน หรือประมาณ 29,500 บาทครับ ส่วนจะวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศอื่นด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ